Samsung A ศูนย์ ห้า นี่ สุขสนุกสนาน เล่นสงกรานต์ครับผมรุ่นนี้ต้องระมัดระวังฝาหลัง ตกน้ำมาปอมแปม <coughs> วิธี ตกน้ำมาก็นี่เลย หาวิธีแกะฝาหลังก็ดูไว้บ้างเผื่อมีประโยชน์สำหรับท่านหรือไม่ก็คนอื่น ซีลกาวไว้รอบๆแค่นี้ครับผม ตรงนี้ฝาหลังจะค่อนข้างที่จะบางๆเป่าระวัง เป่าก็แผ่นทองคำเปลวท่านก็อาจจะหลุดล่อนได้ แผ่นพลาสติกสอดใส่เข้าไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บพลาสติกกับพลาสติกก็อาจจะมีบาดแผลได้แล้วก็ เราก็จะใช้พลาสติกช่วย พลาสติกกับเหล็กก็จะมีบาดแผลได้เราต้องใช้พลาสติกกับพลาสติกจะได้ไม่เป็นบาดแผลแบบนี้ปึ๊บครับผม นี่ <coughs> ครับมียาลอกกาวช่วยด้วย จะได้นิ่มๆออกง่ายๆ ฝาหลังก็มีเปลี่ยนนะครับผม รุ่นนี้ ทำถลอกไปแล้วก็มีเปลี่ยนได้ครับ ครับ ฝาหลังซีเกตนี่น้ำยังชุ่มฉ่ำอยู่เลยเนี่ย ซีเกตเคล็ดลับก็ระวังสายแพรสแกนลายนิ้วมือ นี่ วิธีแกะฝาหลังครับแกะฝาหลังได้ก็ น้ำก็ค่อยมาไล่คราบความชื้นออกครับผม ฝาหลังก็ยืดหยุ่นได้ด้วยนี่บางๆ บางๆเบาๆ ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำเย็นประชาราษฎร์ แกะฝาหลังได้ก็เปลี่ยนแบตเปลี่ยนจอได้แล้ว นี่ลูกค้าแช่ถังข้าวสารมาด้วยนะครับผมมีหลักฐาน เมล็ดข้าวสารอยู่ในนี้ ตกน้ำปอมแปมก็ปิดเครื่องก่อนครับผมแกะฝาหลังได้ก็เยี่ยมเลย ถอดขั้วแบตเตอรี่ออก ถ้าปิดเครื่องได้ก็ปิดก่อน ครอบไปอีกชั้นหนึ่งแล้วก็นี่เขาถาดใส่ซิมออกแล้วลูกค้าไม่ได้ให้ถาดใส่ซิมมาปุ๊บครอบไปอีกชั้นหนึ่ง หัวใจดวงนี้ยังยอดยายี ชุ่มช่ำ นี่ครับ ยกกันเอาขึ้นแล้วเนี่ยถอด ขั้วแบตออกปุ๊บเหมือนเรายกคัทเอาท์ขึ้นนี่ปลาก็ไม่ตายแล้ว แต่ถ้าไม่ปิดเครื่องก็เหมือนกับยกคัทเอาท์ขึ้นนะครับปลาไปก็ตายแล้วครับจุ่มลงไปในน้ำช็อตปั๊บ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  นี่ แผลชุบชาร์จมีนะ แกะออกมาล้างให้หมดเลยครับผม ถ้าไม่มีน้ำยาล้างก็แอลกอฮอล์ก็ได้นะครับผม ใช้แอลกอฮอล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ ในการล้าง โอ้โห สภาพแบบนี้ บอบช้ำแน่นอน จอน่าจะไปแล้วมั้งนี่
นี่เติมเน็ต
วิธีแกะแบตเตอรี่ก็นี่ครับก็จะมีให้ที่ให้ดึงปุ๊บ
มันหมดไปตั้งหลายวันแล้ว
ดึงอย่างนี้ ปึ๊บขึ้นมาเลยปั๊บนี่ ปึ๊บนี่ ที่เปลี่ยนแบตเตอรี่ก็ไม่ยากครับผม ใส่ย้อนกลับไปเหมือนเดิมครับผมดึงออกมายังไงแกะออกมายังไงก็ใส่ไปอย่างนั้น นี่ผมก็จะทำการล้างเมนบอร์ด แกะล้างทุกชิ้นเลย
อะไร
โอเคนะครับเผื่อมีประโยชน์สำหรับท่านขั้นตอนต่อไปก็ล้าง นี่ครับฉีดแอลกอฮอล์ใส่แปรงก็ได้นะครับผม
Bluetooth connected.
มันจะมีน้ำยา น้ำยารอบกาวอยู่ ตรงซ็อกเก็ตนี่สำคัญนะผม ส่วนมากมันจะจะไหม้จะช็อตแถวนี้ ช็อตไหม้หมดแล้วตอนนี้ เราก็ใช้ลมร้อนไดร์เป่าผมก็ได้ครับ เป่าให้มันแห้ง เราคอยประกอบดูก่อนว่ามันจะมีผลยังไงบ้าง น้ำเยอะจริง ชุ่มช่ำ แต่ไม่หายจริงต้องใช้น้ำยาต้มนะครับ ต้มเมนบอร์ดเลย ไล่ความชื้นออก โอเค เป่ายังไงก็ได้ครับให้มันแห้งสนิทแล้วค่อยลองประกอบดู จะไม่หายค่อยมา